อันนี้ตาลโลเนาะตุโลเนาะวาตัสสาติตะพานาปืบวาตัสสาติตะพาอะตาอุตะติตะพาดอฎิณีตอปะเกตุกิตะปัวตาลโลปะเกตุกิตะปัวดอตาลโลเอโพธิโพตาติตะพาอะลโลบ่เนาะอเวนนี่นี่ตระบีลิเกรแฮมนี่อเวเต๋หาวอเวดากิเวนนี่เนาะอะโคตะนี่เนาะ มุมซาดานียาอินนี่เนี่ปบอเนาะไปคีดอเนาะไปคีผู้ครอบผู้ติดพันอินนี่นี่เนาะ The family as the foundations of church and society เนาะเอาวนนี้นี่อ่ะอ่ะอับิชอป่นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเาเวลาเลาะเนาะไปคีไปคีผู้ครอบผู้ฮีดูขอเธอเนาะคีคีผู้ครอบผู้ดูโพธิ์เธอผู้ติดพันอินนี่นี่ยเนาะมีดาตา่าง ฟอนเดชันในนีปเดีตาตุทอกเนาะตุทอตาอพโดบอร์เนาะตาอพโดตัวเนาะตัวอไวอวันนนี้เนาะมีะตาตุตาไปคีโพอนนี้มีีเนาะตาตุทาะขาตุทอเนาะตาตุทอ တာအိုဖိုအတာသူတော်နေတာအပဟီဖိုခေါခုလောနော်ဆိုတော့ဖောင်ဒေးရှင်းနေနေမိတာတာအိုဖိုဖောင်ဒေးရှင်းနေနေမိတာပေဟီဖိုခေါပူတူဖိုသတ်ဖို့တိတပါဩပေါ့နော်ဆိုတော့ဖောင်ဒေးရှင်းရနေနေပတဲလာအာအခတခာအခတခာဗီတာမင်လေးလေးအာအုံမြင့်ပေါ့နော်ပတဲလဲအုံမြင့်ပေါ့နော် เป็นมีป่าลโลเออมีป๋อเนาะตาตุถอดอาคานี่นี่เป็นมีป่าลโลเออมีนี่นี่เลอะภาลานี่นี่ประเดเลอเอาไวน้นี่อ่าฮิโปฮอปูติดานะพาเนาะคริโพฮิโปฮอปูติดพาอีนี่นี่ตา,าตาอัคติกาเลอะาอุปู้โลเบอกัวอัวโลหมอ้อไว้นี่อ่าเป็นชดกานนี่เด้ค่ะดอดินี่ต้เนาะมาเดอร์ทรีเซอร์นี่เด้เวลาเรามนดูเลยนี่เนะด้ดนเนานะ <c oughs> what can you do to be the world peace that if you want to promote world peace go home and love your family that no mother treasure ni dai wada mune <c oughs> nemi edo tu thor no damuda khu peace de no peace a de no ne edo uh, ne e ed, uh, no tu thor no damuda khu ka thia เนาะตามุตาคุน่นี่เนาะตามูตาคืออวันนี้สุทอบาสซดะเนาะวิโดในอดสุทโะเด่เนาะไม่ดีในนี้เนี่ยเนาะนากะบาในมิเอโเนาะนมิเอดเนาะฮอกโดบิกมานิดำดากุเนาะ นี่มารีทอเนาะนี่มาสุทอฮอกูโดบิเนาะกัมานิเวเนาะกันนิเวตามุตะคูโงนี่เด็เนาะ go home and love your family เด็เนาะกิซุนิฮิดอเอเนฮิพวกครอบครัวอสูเนาะเอาเพนเนมาเนาะนั่มาตามุตะตามุตะคูกันนี่หรอวะเนาะตามุตะคูเนาะ เอยังช่อยู่กูดูฉนนะปเนะิกฉันเนี่ยสโลชินี่เนาะนกบาเลกิสุ่อในฮิโปอพูรนกบ้าเออุกเนี่นกบาเอในฮิปโปคอพูเนี่ยเพนมาเนาะในเกเอรเลมาตามุตาคุณเลือคุดบิวอามเนเบกอมิมีนี่ล้อบ่ดอกเอ่อแี่เดี๋ปกวีกวากิเล้อ เนาะเอารปาปลาฮีฮีฮีตะพือวเนาะอคนนี่ตาอภูฮีเนาะอคเป็นสรูบเนาะอเคสรูเราสรูนี่นี่ปฏิบาอคที่ยอนนี่นี่เนาะฟ o u เดชั่นเนาะเลือดดาตาดาว่เนาะอภารานี่อเคป็นปาเรปคองปรโยชนดีเนาะอาไว้นี่ตะคาโดดินี่ดะอเคนี่ยไม่มีควากิเลสปรูญาบุไมปหิบมีโอดอตาดู ดาดูากปานี่ดาดูอวอเนาะล้ดูกปานี่ดาดูอเนาะดูกันเนาะประเนยันเนาะไนยเพนนี่อวเวดาดูอนี่นี่อเวเเ่อ้าเลยกว่าบ่รปกว่าอะปปกปุกปาบ่ดาดูลาเปเกปาเโอกปาเลยลุยกปา ลุยกับป้าโอเคลุยกับป้าดอเลคีตะคาวนี่นี่เือดาพอัวนี่นี่อโคดูโอเคอ่ะโอ้อะโคดูนะอโคดูโอเคนส่นี้นะอสูนี่นี่เยอะดอกป้าพลอรเลป้าคัดฟาวดิชนนะฟาวดิชนไอคนี่นี่ปิเปิ้เปทีนอดจัดงาดงาเปสเตเ์เพนนี่ดงาดงาฟาวดิชินไม่ดูนี่นี่เปเล ปรสิโตตีบ่เนาะปเลปาลบโคดนี่บ่เนาะมีอุทเทศที่เรียปาลเนี่บ่ะเนาะอ่าอเคนีเนาะปเมีกว่ากินี้เรือปลาคาร์โนเออกริตุเดอกริตุสะดุเซสพูตซีเตอร์นี่นี้เนาะอ่าตสีอ่อสอรี่ซาทหลือคู่บ่เนาะเออปลาาทนี้เออผัดพลาอรอ ရှေးသာဤယစုတာတော်ဆော်အပေါလူလိုအပေါအစော်အပေါလူဖို့တာမိမိယွာဒုတိုလ်တော်ဒါလောမာတာတီနေတော်ပွာလအတုတာတမေပါတာပါတော်ပွာလအဖို့တာတမေပါတာပါမိမိပွာလအဒုတိုလ်တော်ွာယွာတကားနေမိတာတော်ဘာသာတော်ပွာလအတုတာတော်ပွာလအဖို့တာမိတာတမေခေါ်တော်တော်ပွာကနေပါအမှုလဲတကားတော်တကား အာတေတေကားတော့တေကားဒီအတာမီတာဝဲအထုတ်နေလို့အဂီတီပမေယွာအပွားမှာတကောတာတဖာနေလို့တွူမေယွာအခုအခုတွူမေယွာအတာစုထော်လို့အာဒီယွာအဘလုအဖိုလ်လောအဟေရာအထုတ်နေဒီပွားမှာဟီတဖာအခုလောအကုဒသေးတကားအထုတ်နေအထုတ်နေရပါလို့ ลีฮีคอที่ลีอ่าดอปะกาตทอตาเลออพคุโลบาสาดอเมอตทอตาลอพอคดีเลดีเลนิมอเลเลออ่มออปปโลอัตตาสูเตะกีอักเลดาคอที่เลออปลอัตต เลอดมีเยสุครีนีเอเมนยาปว่าปคอที่เลอดอุากาศตีบานโอดรกาบาเนาะส่อคอรญเปนย่นี่เนาะอคอทีเนาะอทีบอเนาะดาตุถอดอทีเวาเอนี่เนาะลิซัสวีดูเตลสอลเนาะดาเดูซูกะริตุโพติะผาเนาะกะริตุดาอุโพดอกระริตูดาอุโพโพติะผาอู่เนาะนาะเพนี่เปไม่กว่ากี่ดอ อ่าบาคาโรเนาะอ่าตาตาคู่ตาคูตาเกตมีมีอภพคนนี้นี่ก่อนเนาะแค่ในดูอ่าบาคารอ่ากเกตโอตาตาอุโพุติตาไผ่เนี่นี่กับบาอูโรตาตาตะพลข้ออภพคนนี้นี่เอ่เอ่าสปอลูนนี่นี่เกดูฮิฮิบาตาหงีเอาไว้ก่อนเนาะเดาะเป็นมิกวากีเนาะอ่าปาเกเตอ တာမူပသူတာမူတာဘိုးเนาะတာမူတာဘိုးတစ်ခါနေနေเนาะကဲကဲထော်ကဲမဲထော်လော်တီလော့စ်ပဲဟောနေပွာလော့ခွေးလော့တာအိုเนาะပွာလော့ခွေးလော့တာအိုတော်ဒီနေသောပွာခွေးလော့တာဝီတော့ပွာဖို ठी ပွာလု ठी เนาะကဘာအိုပေါ့เนาะဆိုတော့ဟောနာမကနေနေဘာခါရောเนาะတပခုစောအကလီနေနေစောပေါ်လုရောနေနေခွေးလော့တာတော်မိမိလက်စောအပိုလုရောနေနေအဝဲဖိုဝဲ ठी တော့အဝဲတခီရာနေနေ မာတပေါ်တာနော်တော့တက္ကနေဖီးတက္ကနေရောင်းနေဖို့ ठी အဲ့ခိရလော်နေကိုတော့အမှုတာအစစနော်ဗသတနာကင်းနေနေတဲ့နော်အဲအဲအရီတိုပတနေပ왈ကကေထောနော်တာမူတာဗောတာဖိတာမာခလနေပ왈ကကေထောလူထောနေကာမာပဝမာသိတာနေဥရာရွာလောပေါ့နော်ဥရာရွာလောနေအဝေးနေပကပာတင်ညာယေရှုခရစ်နော် อะคริลอเนาะกับาคริโอนี่เนาะกับบาติ尼บอเนาะเดับร้อดวร้อนนี <polls> ่น um ี่เนาะภาษาโมูโลปตะเลยเนาะปตากูบากุตีติะผาอูเนาะปมาตีสดอปเลตีสดอปะเตตีสดอบอเนาะบาสัตนากนี่นี่เนาะอคอทีอคอโบูนี่ดูกับบาเีดายวกัรนาะปะกับบาเลปตาอคอทีคอโบเล ประดาตุโลยีนนี้เนาะฟาวเดชันเอาไว้นี้กระบามีดาเนาะเลกษาครีเนาะกษาครีอโคเนาะเอาไว้ป่าปะาอคติเลออหูอตัเตีบาโนเดกาบาเดเนาะกบามีดากษาครีกอคตินี่กบาปาโลอาตาวิลีเลอเอเมยิชูครีอเมญาโลเนาะคุณตาเนาะฮีเดลือนี่นี่ปะฟาวเดชันเอาไว้นี่ประดาตุถอ နော်ပတ္တခုထောလောအရိဋ္ฐิနော်ပတ္တအရိဋ္ฐิနေနေကဘာမိတာယွာကစလောနော်ယွာကစခိလောကဘာသူထောတော့အာယွာအပလူအဖိုလ်လောအေဘွားအတော့နေနေပေါ့နော်ကဘာ ประกาตีนเลยจากลนนนี้เนาะฟาวเดชันนี้กับประการปรตูเนไปที่นี้กบามีดากับาครีโเนาะอยัวกับสํารอ่เนาะประกาปาตุปาตาลอบอกุตานีเนาะเดดไม่เหมลอ အချားတော့တိုက်မိကိုဘယ်သူမှမချနိုင်တဲ့မိမိလည်းပျော့กลော့နေပါတော့เนาะဘာတယ်ဘွာအာဟဲပါတော့သိပါပြပါမိတာမဆိုင်ရောเนาะတာမာကဲကဲထာတာလုထာတာတာကဝူးထာပသောထာကဒုထာဥပါနေယွာမီတာမပါမသေးတာယွာတကားလို့နေပါကပါအပကပါသိ냐တော့ပကပါနာတပွားတုလို့မဟုတ်အခုတန်းနေ foundation နဲ့အရေတူ ฟังดีใช่ไหมมนะกระส่ายว่าเบอร์ที่คิดเพลิาอะไที่ดีๆกับ้านมีนะว่ากระส่าล้อมบอกเราเลี้คิเข้าวันนี้ปากาโดเนาะต่ดูลุยขาบอเนาะต่ดูลุยขาอันนี้เนาะเอ่อเติร์ดขันอันนี้เด็ดเนาะเติร์ดขันอันนี้เด็ดเนาะเอ่อคอมมิวนิเคชันเนาะคอมมิวนิเคชันสีด้านนี้เนาะพออดอคิดอยบุันนี้ตะการอดตะการแต่รีดลุตต์เนาะ ตาเกตูลโอตาตาเซคลอลโอตาเนาะเออเซคลอลโอตาเนาะเป็นเดือนเซคลอนี่เอเซคลอลโอตาวาร์อมาตาเซคลอลโอตาเก็บอาหารด่อนต่อไปนี้ต่อพูรอมูปาร์ออพูมูรออพูหมอเอางี่นี่เนาะตะการอตะการนี่นี่เก็บอารีโลตาเนาะเก็บอาเซคลอลโอตาเก็บอาหเนาะตากี่แคลนี่นี่ အဒိုနီနိရှိနိရှိညာဘူးနေနေတာမိုအရိုတဲနှခံစားချက်နော်ဖိုရဂိုင်းနေနေအရိုအရိုတဲအရိုတဲပြတာဟီတာကလိုဘာသတနာကိနေနေနမိတဲတော့နမောနေတဲတပါတပါတဲဒီတာကိဝဲနေနေပိတ်တီခါနှကောဘူးမီတပါတပါဒုသိညာနပါရီအဲအဝဲနေဆော်က ommunicati တကိလဲပါ နေ no? ာ်အဝိနေန no? no. ေအခေါပြ so e. no ောင် b b no? းနေတာတ no? ူကပားနေနေကကလာတာကလာတိဒီစားမျိုးပေါ့နော်အတော့တာတူကပားနေမိတကြီးဆိုရင်နို့လည်းဟိညာဘူးတပီတပိုးလည်းပါအခေါပြောင်းနေနေနော်ဂလီဦးမီကြီးနော်ဖာစာဟဲနူမီကြီးတာဗလာမီဟဲနူညော့เออဒီနေပေါ့နော်ဆိုတော့အဟုတ်သားနေနေ တဒူအတကပောင်းနေနေဘာခါတော့တရိလိုမှုလိုတာတော့တကပါတကနော်မူရောဖူပါရောဖူဝါရောမအပုစနေနေဒီဖခုဖူဒူဖထဘူတဲ့တဖိုင်းနေနေပကပါကတူလိုတကူပတနော်ပကပါဥရောတပါဖလားဖိုးဖိုးဖလားဖလား เนาะปกบาดเตยปาบลาทโฮเนาะตากีตากลูปกบาดก็นาโลกีปกบาดเดรการูเดรกานี่ปกบาดก็นาตะเนาะเอ่อผู่เนาะผู้มีเอโรเตนี่นี่เตรอกน้าปะยันยานี่ตุปาเนาะยานี่ตุมูเนาะตุ้กบาดก็นาอาเยังกันลูเลหรือวีเนาะผู้เอโรเต่เดะฮิตาัปเลบาเนาะอาเวนี่นี่เนาะเดบามีดีนี่บาเปลคริโพฮิโพคอโพนี่นี่ ปรรดาดูกบเาลเนาะดารีลตเนาะคอมมินิเคชันกับบางรีบอเนาะเพนิมาปกติอายวี่อาดีเนาะภะษายว่ปดาบาโอเลดเนาะเป็นดูโพเทพจิทภาีแ่ฮิปโปคอพูญยาผู้หญนี่ปกบางรีปกบางอหรคอมมิวนิเคชันละอรีนี่ลอบอกดอที่นี่ตอว่าเนาะตาดูตะตนี่นี่ trust ตระการตระการนี่นี่ปกป่าตานารีโลต้ากับาอู่เนาะตานารีโลต้ากับาอูเนาะตระการตระดตานาลีโลต้านี่กับาอู่ตะเคือนี่นี่เนาะปกตีเนาะปกตระการตระการนี่นี่ตานารีโลต้ากัอูบ่นี่นี่ปกป่าเตตโตลูลูเนาะตากีดตะลุนนี่นี่ปกป่าเตปยาพลุลุ่ลาปลาเพนีมะเนาะน้ำประมุกกระนาว ปป้ากันอ่ากันนากว่าว่าเนาะเอาไว้หนดอออนอสีขคนน uh ก่าเนาะเยเยอจีโอตะค้ายนอสี่คันี่เยนี่นี่ยมีเลทฮอจูยเลทฮอจูเลยอะดูเนี่ยวอลคอนวินาร็ตุเลยซักอกส์คินาร็ดออเยฮกิแฮกิเล็ีเยตดดอออปาโลยเธอดอออีทียมูยังไม่ทียมูเนาะ ยเตนุนารีตุลสิกินารียตาเลคอขลุตดูเมยกเมเกตาลนีเมยกตาต้าอุเมเกตาอิโนสกเมยกนี่ตาเลยเยต้าเลคอลลลนี่เยเตปูเมเกวาเมยเยเตปาลลรว้ายี่โมเอรกันนามียีตะกันนามยเทเตเยเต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 เโรยเพนิมายามีอะเคยนี่นียพพมุขีอะอะกลาเนี่ย อยพูมูอชีนี่นี่ลละเลยยะตาเธอเลลนี่นี่แฮกิเตตรามูเอาไว้นี่ดีอีลอยาตะกอมูดีดีอีลอย่าปาตะกอเชื่อนี่นี่เนาะปะออปะออาจ้ากูมนูมนูปะปุ้ยออรามนูมนูมาตานนี่นี่คีแฮกสอดูออกว่ากระตุอเมนูเออดีนี่บ่เนาะสตาเคลร์ลนี่นี่เอาไว้แฮกิเตเคิร์ล เนี่ยเน่นกะนาเนกนามือดออ๋อพนมายติยาละยังนอนขั้นนี่ยยเตยมูขัน่เลยบาสตนี่ยมูล้วกนามืออนาะเราดีดีามิวอกว่าเล็ขตปะตอให้ดูรอตะเสะให้ดรอตเสะเลจูนี่นี่ตรามุสูรูรามนูเลยโยดอดซค่ะตรามุขิดอดอซียตรามุสูรูราดางีดินเนี่ยเยให้กเตกิลลยมูนี่เนี่กเนเกหอมกนเ เหตุดูอรอป๋าป๋าฮนาลีมตาปาฮเอนาม้าตคะนี่ยเหเกยมูลหรอยม่เนี่ยบักนะกันนะดอยมูตีกว่าเนี่ยน่ะเซวซาดอกลัเซวซายไม่เซวซาหอยักิเตปยานาห่ก็บาเอียตเตเอยนวะเนาะยทอลิซอสจันี่เลยยก็บาต่เอต้อนี่นี่ยเหตเกิยมูอามูนใจสระดาแต่ไนี่นี่ยมูเต así te pido, y no me teía así te pido, ¿no? Y que te